ใจเป็นสุขลูกศิษย์ต่างศรัทธานับถือพระตำหนักปู่ใหญ่ ให้ด้วยใจทำด้วยใจศรัทธาปู่ใหญ่ขอให้รวยถูกหวยรวยล้านลูกหลานปู่ แชร์เพลงเรียบร้อยขอบคุณพี่จิมครับ ไปด้วยอู่ฟูลูกหลานปู่ใหญ่อ่ะอีกรอบเดี๋ยวให้ครับ รวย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 ให้ด้วยใจทำด้วยใจศรัทธาปู่ใหญ่ขอให้รวยถูกหวยรวยล้านลูกหลานปู่ แรงศรัทธาที่ให้มาจงกลับไปด้วยอู่ฟูลูกหลานปู่เพลงฟังได้ใน YouTube ครับ พิมพ์ว่าตำหนักปู่ใหญ่นะครับ ขึ้นเลยแน่นอน เพราะว่าผมไม่ไปทำอะไรอยู่ๆมาว่าให้ผมแม้เบ้าพาดพิงนะครับไม่ได้กล้าเอ่ยชื่อเขาเพราะ เขาก็ไม่กล้าเอ่ยเนาะงงเหมือนกันทำไมไม่กล้านะ ตอนแรกผมก็ไม่ได้ติดใจนะตอนนี้ผมก็ไม่ได้ติดใจครับผมอยากจะบอกว่าหยุด นะหยุด ต่างคนต่างอยู่นะครับไอ้แข่งเงินแข่งทองมันแข่งกันได้นะแต่ว่าแข่งบุญวาสนามันไม่ได้ อาจารย์น็อตเนี่ย เพิ่งเกิดนี่แหละแต่ว่าดังไวนะครับดังไว ไปไหนคนก็ถ่ายรูปนะ ก็วันนี้ชอบที่สุดคือ82ครับพิมพ์ให้เขาด้วยใครพิมพ์ทันพิมพ์มาให้พี่ๆที่เข้ามาทีหลัง <coughs> รูด8คือจบเลยวันนี้คนดูเยอะนะครับขนาดออกไปแล้วยังเยอะนะหวยไทย อ่ะผมพูดเรื่องหวยไทยด้วย <coughs> อยากดูหวยไทยไหมแคปหน่อยไหมแคปหวยไทยหน่อยไหมแคปไหมแคปหวยไทยหน่อยไหม เนี่ยออกไปซื้อหวยฮานอยก่อนมันยังไม่ทันจะแคปหวยไทยไหมอ่ะแคปหวยไทยอ่ะเดี๋ยวให้ดูหวยไทยแป๊บนึง ผมนับ1 ถึง 10พอนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะโอเคนะโอเคนะหวยไทยนะครับมาล้าน%ชอบที่สุดคือ84 3ตัวแตกคือ084ไปหาซื้อลอตเตอรี่084หรือว่า048ก็ได้ ตำแหน่งนี้เท่านั้น084หรือ048ก็ได้หรือว่า408 480ประมาณนี้ได้ที่4ตำแหน่งนี้เท่านั้นนะครับ รางวัลที่1อยู่ในมือคุณแล้ว องค์พ่อปู่มาฝันเลยงวดนี้ว่ามันจะมีคนถูกรางวัลที่1นะผมไม่รู้ว่าใครถึงอาจารย์ไม่ถูกผมก็ไม่ได้เป็นไรให้ลูกศิษย์ผมถูกเพราะว่าผมก็ไม่ได้รวยหรอกแต่ว่าผมก็พอมี เงินเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวได้ผมอยากให้ลูกศิษย์ของผมรวยที่ผมมานั่งพูดจนเจ็บคออยู่นี่ ผมอยากให้ลูกศิษย์ของผมมีเงินนะครับ <coughs> แล้วผมมีเงินอยู่ผมก็ไม่สามารถที่ไปแจกลูกศิษย์ทุกคนได้ ฉะนั้นผมช่วยได้ก็คือหนึ่งแหละให้หวยฟรีให้แนวทางฟรี หรือว่าให้สิ่งดีๆแนะนำสิ่งดีพาสวดมนต์บ้าง <coughs> คิดถึงอาจารย์ขอบคุณครับพี่บู หลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็อยากให้ลูกศิษย์รักกันเป็นเกราะป้องกันให้กันเวลาผมมีปัญหาหรือมีเรื่อง ขอให้ช่วยกันออกมาปกป้อง นะ เช่น คุณว่าผมไปขายยาบ้าเนี่ยอันนี้ผมไม่กลัวหรอก นะครับหรือขายเลขนะผมไม่ได้ขายนะครับ แต่ถ้าผมไม่ได้ทำเนี่ย มันน่าเกลียดเนาะก็ขอให้ใครพูดอะไรขอให้มันโดนเข้ากับตัวเองแล้วกันนะครับ ตำหนักเราปู่ใหญ่เท่านั้นนะครับชอบตรงอมีน้ำใจอก็ทำหลายอย่างนะลูกคนก็ติดตามผมอยู่ก็รู้ว่าผมเป็นคนไงน้ำท่วม ปู่ใหญ่บูชาอะไร999ครับคลิกที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เข้าห้องซูเปอร์ VIP วันนี้เลย <coughs> น้ำท่วมโคราช คุณครับ ผมไปเดือนหนึ่งอะ3 ครั้งแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเจ็บคอ <coughs> ผมไปเดือนหนึ่ง3 ครั้งแล้ว <coughs> ครั้งแรก ไงน้ำท่วมอุบลปีก่อนผมก็ไป น้ำท่วมจังหวัดเลยที่บ้านสูบผมก็ไป น้ำท่วมปากช่องผมก็ไป น้ำท่วมปากทรงชัยผมก็ไปล่าสุดผมไปที่อำเภอโนนสูงกับเฉลิมพระเกียรติ หมู่บ้านบ้านโจดบ้านโนนมันเทศ บ้านสามแคว บ้าน ตะกุดขอนบ้านโนนไม้แดงเหนือเชื่อไหมทุกบ้านที่ผมไป ลูกศิษย์ผมมีทุกบ้าน ร้านกาแฟเปิดประมาณเดือนเมษาครับแต่ปีใหม่นี้น่ามาถ่ายรูปกับดอกไม้ได้ <coughs> ขี่กระเตอร์ค่าข้อไปนี่ เชื่อไหมผมไปทุกบ้าน ขนาดบ้านนี่ ห่างไกลออกไปนะ ลูกศิษย์ผมมีทุกบ้านมารอต้อนรับเอาทั้ง ข้าวเหนียวหมูปิ้งจิ้งหรีดหลายสิ่งหลายอย่างมารอแล้วก็เปื้มสัน ปากช่องหรือที่ไหนก็ตามขนาดบ้านสูบยังมีเลยปื้มอาจารย์นอตตี้มาขอกอดขอจับ แล้วล่าสุดเนี่ยผมไปซื้อทองเนี่ยผมไปเดินตลาดเนี่ย เชื่อไหมผมเดินไปเนี่ยลูกศิษย์กรี๊ดกันใหญ่แล้วก็ขอจับมือตามทางนึกว่านายกนะครับนี่คือสิ่งที่เขารักและศรัทธาคือความดีที่เราทำ เดี๋ยวผมจะไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์จะชอบมาต้อนรับนะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ วันนี้ลูกศิษย์ก็มาหาพรุ่งนี้นะผมรับแขกนะครับ5 โมง เสาร์อาทิตย์ผมอยู่ตำหนักให้ผมรับแขก5 โมงถึงบ่าย 2บ่าย 3ถึงบ่าย 4แล้วกันพอนะครับมาเจอผมได้นะพรุ่งนี้ใครจะมาสำนักนะตำหนักเราตั้งอยู่ที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์พิมพ์ว่าตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตอยากบูชาเหรียญคลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างทำให้เป็นบอกลูกทำให้ครับ999 บาทนะฮะเข้าห้องซูเปอร์ VIP โอเคเนาะตอนนี้กำลังทำกำไรพญานาคมานะอันละ399นะครับรอบูชาได้เลยนะครับแล้วก็เหรียญนะครับ โอเค ออกไปหาซื้อลอตเตอรี่โอเคครับเราเจอกันคลิปหน้านะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณทุกคนมากครับไปซื้อหวยได้แล้วนะครับตอนนี้ 5:30 แล้วขอให้ลูกศิษย์ทุกคนจงโชคดีเป็นเศรษฐีร่ำรวยเงินทองนะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณอาจารย์นำชาวโคราชปากช่องที่ช่วยเหลือขอบคุณครับอ่ะ ฮานอยรูด8ครับ82 84 86 87 80ลืมล่ะเนี่ยทำประมาณน่ะรูด8นะครับรูด8เดี๋ยวโพสต์ลงเฟซให้นะครับอ่ะรวยๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ82 84 80 87 85บทตัวสุดท้ายนะครับประมาณนั้นล่ะ824 826 827อาจารย์น่ารักที่สุดอายุน้อยผมอายุ27ปีนะครับผมอายุ27ปีนะครับความดีนี่ระดับประเทศ นะครับ น้องก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่คอยดูแลนะครับทุกๆคนนะครับที่ เอ็นดูและรักอาจารย์นอตตี้อาจารย์ขอบพระคุณสิ่งไหน สิ่งใดที่ผมพูดผิดไปนะครับ อะไรคือขี้กับเธอ <laughs> ก็ขอโทษขออภัยหากคำไหนที่มันแรงไปก็ขอโทษด้วยนะครับอาจารย์ก็พูดด้วยอารมณ์นะ ขอโทษทุกคนขอให้ทุกสิ่งทุกคนถูกหวย ร่ำรวยนะครับขอบคุณที่มาดูกันเดี๋ยวอาจารย์มาไลฟ์สดใหม่นะครับขอบคุณทุกคนนะครับอ่ะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้คงยังไม่ได้พาขอขมากรรมนะครับอยากได้เลทก็กำลังทำนะคล้ายๆของหลวงพ่อรวยนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วอาจารย์ลงหน้าเฟซให้นะครับอาจารย์กับบูชาได้กับบริษัทอินเตอร์นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับเป็นบริษัท เครื่องรางโดยเฉพาะเลยนะครับขอบคุณแม่น้ำหนึ่งนะที่พาทำธุรกิจนะแม่น้ำหนึ่งนี่รวยมากเลยเดี๋ยวอาจารย์จะรวยตามนะครับ เนาะ ศรัทธาอาจารย์นอตตี้ขอบคุณที่รักกันนะครับขอบคุณอาจารย์เริ่มเสียงเบาแล้วไม่ไหวแล้วนะฮะเสียงหมดนะครับขอบคุณสิ่งไหนผมพูดแรงไปหรือว่าทุกคนไม่ชอบก็ขอโทษด้วยนะครับบางทีมันอาจจะใส่อารมณ์ไปบ้างนะครับเพื่อให้การไลฟ์สดออกมาถูกต้องนะ เบอร์เห็นนะเขาเห็นไหม ใครอยากบูชาวัตถุมงคลนะคลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างเลยจ้านะครับเดี๋ยวอาจารย์ไปตอบตอนนี้แหละนะครับ